เข้าใหม่ราคาไม่แพงกับเจ้า NISSAN MARCH รถปี สองพันสิบสอง ครับ รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดสอง VL เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับ คันนี้สภาพสวยน่าใช้มากที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงครับ ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ ห้าแสน กว่าครับ เป็นมือสองวันนี้ขายเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ไฟหน้าฮาโลเจนโคมเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ไฟตัดหมอกมีมาให้ สอง จุด ล้อแม็กขอบ สิบห้า เดิมจากโรงงาน ไฟเบรกฮาโลเจนโคมไฟใส่กิ้ง ทรงแฮชแบ็ก ห้า ประตูพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด ภายในกว้างเบาะนั่ง สอง แถวตอน พวงมาลัย power พร้อมแอร์แบ็กหนึ่งใบ หน้าจอทัชสกรีนฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอล เกียร์ออโต้พร้อมปุ่ม overdrive ภายในกว้างพร้อมเบาะผ้ากำมะหยี่ รุ่นท็อปสุดปุ่ม push start ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี น็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มหัวโช้คเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ ฝาโปรงเดิมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ สามพัน บาทเองนะครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ไม่พอครับ เรานะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดครับ